ครับผมสวัสดีครับผมครับกลับมาแล้วครับกับชุด 34,900 ครับผมครับทำไมชุดนี้เพิ่งกลับมาครับนี่ครับ ตู้เบสครับ Martin 18 นิ้วเพิ่งได้ผลิตครับเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่นู้นมาครับออเดอร์แน่นมากครับทั้งรถแห่ครับทั้งตู้เทอร์โบ 18 ทั้งตู้กลางครับทำให้ตู้บางอย่างเรายังไม่ผลิตครับแต่ตอนนี้ Martin 18 นิ้วออกมาแล้วสำหรับชุดนี้ครับเริ่มผลิตแล้วครับผมชุดนี้ 34,900 บาทครับผมครับเป็นชุด rack ไปเลยนะครับผมครับชุดนี้ครับผม600 CR หนึ่งแท่นครับนี่หน้าใหม่ครับรู้สึกว่ามีความ high-end มากขึ้นครับผมครับพร้อมด้วยไมค์ลอยครับปลั๊กไฟครับรวมอุปกรณ์ทุกอย่างครับเสียบไฟเส้นเดียวดังเลยสำหรับชุดนี้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างครับในชุดนี้ได้ไปด้วยคือ mix ครับผม mix ตัวนี้ครับฟังก์ชันครบทุกอย่างระบบบลูทูธครับระบบ EQ ครับนี่ระบบ EQ สามารถ boost เบส boost กลาง boost แหลมเลยทดสอบทดสอบทดสอบนี่ครับผมสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยครับระบบเอฟเฟกครับมีไปด้วยสำหรับ mix ตัวนี้ครับผม เช็คทดสอบนี่ครับมีเอฟเฟกไปด้วยสำหรับ mix ตัวนี้ในช่องครับยังสามารถเพิ่มเบสเพิ่มกลางเพิ่มแหลมได้สำหรับในช่องนี้ครับผมถือว่าคุ้มค่ามากครับตู้เบส Martin 18 นิ้ว 2 ใบครับเบส 18 นิ้วงานหน้า 20 เมลครับหน้าตะแกรงปั๊มสำหรับตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยกลางตัวขายดีครับ AB12 ครับผมตัวนี้กลาง 2 นิ้ว 1 ดอก แหลม1ดอกสลับในตู้นี้ครับในตู้เรามี network ทุกอย่างสลับในตู้ครับผมครับตู้นี้ราคาต้นราคาไปละ 3,300 บาทเท่านั้นครับราคาเริ่มต้นพร้อมดอกสำหรับกลาง AB ของเรานะครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้เรามาทดสอบเสียงครับผม
เวียบชัยอภัยนอง นอกจากจะหายใจครับช่วงนี้ผลงานก็ลองก็เล่าไปดูฝากก่อนพี่น้องเขา ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านพักไหพี่น้องคณะประปาครับ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาที่ข้ามีคนที่คอยวางดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้เปล่าคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจะไปแน่นอน ถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนขึ้นได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืน เกณฑ์ชะตา เห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาไม่ต่างเห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาไม่ต่างกำลังเป็นผู้ห่างห่างต่างใจกันเขาผู้นั้นมีไม่ในสองผมเป็นร้องแน่นอนคือเจ้าผมเป็นเบาให้เขาเยี่ยมเขาย้ำคนคือน้ำใจไอเอาใจนั่งท่ารอ พี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลาย ทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลับลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกันนาเพราะเจ้าจากลาด้วยการ เจ้ายีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย
จบไปการทดสอบเสียงครับชุดนี้ครับแนวเสียงครับจะออกแนวนุ่มลึกครับสำหรับตัวนี้ครับนุ่มลึกเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้อย่างว่าผมลืมซิละเพราะว่าตู้โอ้ตายสมองเพราะว่าตู้เบสตัวนี้ครับเป็นตู้มาร์ติน18นิ้วครับได้รับเบสที่นุ่มลึกเหมาะสำหรับใครครับชอบฟังเพลงแนวนิ่มๆครับเบสลึกๆแนะนำเลยชุดนี้ 34,900 บาทจากเอกซาวด์ผมคุณครับผม